นิทานเรื่องสายใยแห่งมิตรภาพ นบ มด ตาล และเจ เป็นกลุ่มเพื่อนสนิทที่เติบโตมาด้วยกันในหมู่บ้านเล็กๆ พวกเขาเป็นเพื่อนตั้งแต่วัยเด็ก และมีความผูกพันแน่นแฟ้นกันมาก นบ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ และมีความมุ่งมั่นสูง เขามักจะเป็นคนที่คิดแผน และนำทีมในทุกๆการผจญภัย มด เป็นคนฉลาด และมีความคิดสร้างสรรค์ มดมักจะคิดหาวิธีแก้ปัญหาที่คนอื่นคิดไม่ถึง ตาลเป็นคนที่มีพลังและกล้าหาญ เขามักจะเป็นคนที่ลงมือทำและปกป้องเพื่อนๆ เมื่อเผชิญกับอันตราย เจ เป็นคนที่มีจิตใจดีและมีความเอาใจใส่ เขามักจะเป็นคนที่ช่วยเยียวยาความขัดแย้งและสร้างความสามัคคีในกลุ่ม กลุ่มเพื่อนนี้เติบโตมาในหมู่บ้านเดียวกัน และมักจะใช้เวลาร่วมกันในการเล่นและทำกิจกรรมต่างๆ พวกเขาได้เรียนรู้และเติบโตมาด้วยกัน โดยผ่านเหตุการณ์ทั้งดีและร้ายที่ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาแน่นแฟ้นขึ้น ฟังถึงจุดนี้ ผมเชื่อว่าคนน่ารักอย่างคุณ ต้องกดติดตามผมแล้ว ขอบคุณครับ ต่อ ในช่วงปิดเทอมฤดูร้อน กลุ่มเพื่อนได้ตัดสินใจที่จะออกไปสำรวจป่าใกล้หมู่บ้าน พวกเขาได้พบกับสถานที่ใหม่ๆ และได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการทำงานร่วมกัน และการช่วยเหลือกันในการเผชิญกับอุปสรรค ในวันหนึ่ง กลุ่มเพื่อนพบกับข้อความลับที่บอกถึงการผจญภัยที่ท้าทาย และมีความสำคัญต่อหมู่บ้าน ข้อความนั้นบอกถึงสมบัติที่ถูกซ่อนอยู่ในป่าลึกที่สามารถช่วยหมู่บ้าน ให้ผ่านพ้นวิกฤตได้ พวกเขาตัดสินใจที่จะออกเดินทางเพื่อตามหาสมบัตินั้น ระหว่างการเดินทาง พวกเขาเผชิญกับอุปสรรคมากมาย เช่น ทางเดินที่ขรุขระ สัตว์ป่าที่ดุร้าย และสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย พวกเขาต้องใช้ความสามารถและความรู้ที่มีในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ การทำงานร่วมกันเป็นทีมทำให้พวกเขาได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการเชื่อใจและการสนับสนุนกัน พวกเขาใช้ความคิดสร้างสรรค์ และความกล้าหาญในการแก้ไขปัญหาที่เจอ และความสำเร็จที่ได้มาทำให้พวกเขาเชื่อมั่นในมิตรภาพและความสามารถของกันและกันมากขึ้น ในระหว่างการเดินทาง กลุ่มเพื่อนเริ่มมีความขัดแย้ง เนื่องจากความเข้าใจผิด และความเห็นที่แตกต่างกัน นบและตาลมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน เรื่องวิธีการแก้ไขปัญหาที่เจอ ทำให้เกิดการทะเลาะและแยกตัวออกจากกัน มดและเจพยายามหาทางแก้ไขความขัดแย้ง แต่ไม่สำเร็จ ตาลตัดสินใจแยกตัวออกจากกลุ่ม เพราะไม่พอใจในความคิดเห็นของนบ ทำให้กลุ่มเพื่อนต้องเดินทางต่อโดยมีเพียง3 คน การแตกแยกของกลุ่มทำให้ทุกคนรู้สึกเสียใจและหมดกำลังใจ พวกเขาพบว่าเมื่อขาดสมาชิกคนหนึ่ง ความยากลำบากในการเดินทางก็เพิ่มขึ้น พวกเขาเรียนรู้ว่าการทำงานร่วมกัน และการเชื่อใจในกันและกันเป็นสิ่งที่สำคัญ หลังจากที่ได้แยกกันเดินทาง ทั้งสองกลุ่มเริ่มสำนึกถึงความสำคัญของมิตรภาพและการทำงานร่วมกัน พวกเขารู้สึกว่าการทำงานเป็นทีมทำให้พวกเขามีความแข็งแกร่ง และสามารถเผชิญกับอุปสรรคได้ดีกว่า นบและตาลเริ่มคิดถึงเพื่อนๆ และรู้สึกเสียใจกับการทะเลาะกัน พวกเขาตัดสินใจกลับมาหากัน และพยายามแก้ไขความขัดแย้ง ด้วยการพูดคุย และการเปิดใจ พวกเขาเรียนรู้ที่จะรับฟังความคิดเห็นของกันและกัน และหาแนวทางในการทำงานร่วมกัน กลุ่มเพื่อนกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง และเริ่มเดินทางต่อไปด้วยความเข้มแข็ง พวกเขาเรียนรู้ว่าการสนับสนุน และการเชื่อใจในกันและกัน เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการเผชิญกับอุปสรรค และการผจญภัย พวกเขาตระหนักว่ามิตรภาพที่แท้จริงต้องมีการให้และรับกันอย่างสมดุล หลังจากที่พวกเขาได้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา กลุ่มเพื่อนได้รับภารกิจใหม่ ที่ยิ่งใหญ่และท้าทายกว่าเดิม พวกเขาต้องเผชิญกับอุปสรรคที่หนักขึ้น และต้องใช้ความสามารถทั้งหมดในการแก้ไขปัญหา พวกเขาใช้บทเรียนจากอดีตในการทำงานร่วมกัน และการเชื่อใจในกันและกัน เพื่อเผชิญกับความท้าทายใหม่ พวกเขาเรียนรู้ที่จะฟังความคิดเห็นของกันและกัน และทำงานเป็นทีมอย่างมีประสิทธิภาพ หลังจากที่ผ่านพ้นอุปสรรคและความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ กลุ่มเพื่อนก็สามารถทำภารกิจสำเร็จ พวกเขารู้สึกภาคภูมิใจในความสำเร็จที่ได้มาด้วยความร่วมมือและความเชื่อใจในกันและกัน มิตรภาพของพวกเขาแข็งแกร่งขึ้น และความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น กลุ่มเพื่อนได้เติบโตและมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากขึ้น พวกเขาเรียนรู้ว่ามิตรภาพที่แท้จริง ต้องผ่านการทดสอบและความท้าทายมากมาย แต่ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นจะทำให้พวกเขาเข้มแข็งขึ้น พวกเขาได้เรียนรู้ว่าการเชื่อใจและการสนับสนุนกันเป็นสิ่งที่สำคัญในการสร้างมิตรภาพที่ยั่งยืน การทำงานร่วมกัน และการฟังความคิดเห็นของกันและกัน จะทำให้พวกเขาสามารถเผชิญกับอุปสรรคและความท้าทายได้อย่างมีประสิทธิภาพ กลุ่มเพื่อนได้เรียนรู้ว่าการเชื่อใจและการสนับสนุนกันเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างมิตรภาพที่ยั่งยืน พวกเขาสัญญาว่าจะรักษาความสัมพันธ์นี้และสนับสนุนกันตลอดไป ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอะไรในอนาคต ขอบคุณมากๆที่กดติดตาม ขอให้คุณโชคดีและน่ารักตลอดกาล แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ขอบคุณครับ